มาจ้ามื้อนี้เราก็มาทำแกงอ่อมม้ามกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเครื่องล่ะค่ะที่เราสิตำร่วมกันมื้อนี้ค่ะ ก็มีอันกินดาแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มีกระเทียมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะตำร่วมกันไปเลยค่ะ ตำก็ บ่ต้องตำแหลกมากหรอกค่ะเอาพอบุบๆค่ะ แกงอ่อมหอมๆเลยค่ะ มื้อนี้ซื้อม้ามมาครึ่งกิโล ก็สิแบ่งแกงอ่อมค่ะ <laughs> คือสิอ่อมบ่เบิดดอกม้ามก็ได้แต่ว่าก็สิมีไอ้ ขอบกระด้งนำอีกค่ะ <laughs> กระเด็นกระดอนพี่น้อง ขอบกระด้งนำ ขอบกระด้งก็ครึ่งกิโลค่ะสิอ่อมร่วมกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่อมกินแลงเฮานี่ล่ะค่ะ เฮ็ดแล้วยังเนาะกับข้าวกับปลาเตรียมกันไว้เด้อจ้าเด้อเฮ็ดกับข้าวได้กินแลงกันจ้า เอาซ้ำนี่ละจ้ากำลังพอดี อันนี้ก็สิเป็นผักอ้อมจ้ะ ผักอ้อมเฮา ก็มีผักอีเลิศมีผักชีลาวมีผักอีตูเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้นหอมล่ะค่ะไอ้แล้วก็ กวางตุ้งค่ะกวางตุ้งออมออมใส่กวางตุ้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักผักหอมๆเฮาก็หลายอย่างค่ะ นี่ก็เป็น <laughs> ม้ามค่ะม้ามม้ามม้ามเฮาต้มแล้วต้ม ผสมกับขอบกระด้งเนาะจ้ะ แล้วก็สิมี บักแข้งน้ำมื้อนี้ใส่บักแข้ง จ้ะ มาจ้ะ เตรียมอ่อมกันเลยค่ะเนาะ บ้านเฮาบ่บ้านเฮาบ่กินน้ำมันค่ะ บ้านเฮาบ่บ่ใส่น้ำมันเนาะค่ะเนาะอ่อมบ้านเฮาก็อ่อมจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ้านเราไม่ใส่น้ำมันกัน อ่อมอ่อมอีสานอ่อมลาวอ่อมบ้านเฮาเนาะเฮาบ่กินน้ำมันกัน หัวซะก่อน ใส่ม้ามลงไปก่อนค่ะกับไอ้ ขอบกระด้งนั่นแหละจ้ะ คั่วให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ คั่วให้เข้ากันกับเครื่องให้มันสุกๆสักก่อนค่ะ อันนี้ก็ถือว่าสุกไประดับหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่ายายแดงต้มมาแล้ว <laughs> ม้ามก็ต้มมาแล้วจ้ะแล้วก็ขอบกระด้งเราก็ต้มแล้วค่ะ ยายยายใส่เกลือเด้อค่ะเด้อยายแดงมักใส่เกลือไอโอดีนจ้ะ แล้วก็ รสดี รสดีแล้วก็ ชูรสเนาะ ขาดบ่ได้ก็สิแม่นน้ำปลาแดกจ้ะ น้ำปลาร้า หอมนะพี่น้อง น้ำปลาร้าแล้วก็ กวางตุ้งใส่ลงไปเนาะมีผักกวางตุ้งแล้วก็มี ไอ้ดอกหอมใส่ลงไป บักแข้งก็สิใส่ลงไปเลยล่ะค่ะ <laughs> แข้งใส่ลงไปเลย ผักยายแดงกับบ่แม่นน้อยอย่างเด้นี่มีเทิงกวางตุ้งแล้วก็ผักกันจองเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยากกินผักหยังเฮาก็ใส่ไปเด้อค่ะเด้อคำว่าแกงอ่อมนี่ตามใจชอบเลยเนาะ ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ก็เก็บเอาผักในตู้เฮานี่ล่ะอยากใส่ <laughs> กินคลิปแต่ละมื้อกับกลายเป็นผักรวมแล้วบัดตาที่นี่ผักกันจองแล้วก็ไอ้ต้นหอมต้นหอมเป็นลำหอมเนาะ ต้นหอมแล้วก็ไอ้กวางตุ้ง แกงอ่อมนี่สิบ่เฮ็ดน้ำหลายเด้อค่ะพี่น้องอะผักอีเลิศจ้า อ่ะผักอีเลิศ ซีลาวจ้า ต้นหอมกับใบแมงลักรวมกันจ้า <laughs> บักพริกล้อจ้า ล้อดิ ใบมะกรูดจ้า นี่แหละค่ะ ทำตามเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่แหละแกงอ่อมค่ะ ข้าวคั่วเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆกินใส่แลงเลยค่ะนี่แหละค่ะเฮามักผักหยังก็ตามใจเด้อค่ะเด้อ มักค่ะผู้ใดบ่กินผักชีลาวก็บ่ต้องใส่จ้ะ ของหอมๆแต่ว่า ของแท้อีสานก็ต้องสิแม่นผักชีลาวแหล้วเนาะค่ะเนาะบางคนบ่กินก็มีอยู่ตามที่ยายแดงเคยขายกับข้าวเนาะแต่เพิ่นบ่กินมันก็สิบอกว่าบ่ต้องใส่จังซี้นะคะ บัดนี้ก็สิแม่นตบท้ายด้วยอ่าข้าวคั่วหอมๆพี่น้อง อ้าว นี่แหละต้องใส่ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้องเด้อขาดบ่ได้เด้อของอันอ่อมอีสานเนี่ย บ้านเรากินข้าวคั่วจ้ะ อ้าวจ้าก็ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ไป พร้อมเสิร์ฟเลย อ้าว เสิร์ฟเลยแกงอ่อมแซ่บๆนำกันเลยจ้าแกงอ่อมม้ามเด้อค่ะเด้อ แกงอ่อมม้ามแกงอ่อมม้าม มาเด้อจ้ากินนำกันเด้อ พี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเลยค่ะ
กินอยู่กับบ้าน
โอ้ยกระทะใหญ่กระทะใหญ่ กระทะใหญ่กระทะใหญ่ กระทะใหญ่กว่าคน กระทะใหญ่กว่าคนเนาะ
เกิดมองว่าตก
กระทะใหญ่กว่าคนกระทะใหญ่กว่าคนมาแม่ตา มาตาเสียงเถิบเข้ามาหนูเถิบมาเถิบมาค่ะเถิบมาใกล้ๆลูก เถิบมาเถิบมา สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวแลงนำกันค่ะแกงอ่อมม้ามจ้ามื้อนี้กินข้าวนอกบ้านกันมีสาวๆสองสาวมากินนำจ้าอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะเนาะกินข้าวเลยจ้ากินข้าวแลงเลยค่ะ
ห้องมันห้องเหรอเนี่ย
มาค่ะมา
อ่ะ
แกงอ่อมม้ามหอมๆ
บ่อยากห้องดอก
อืม มันทำใหญ่ๆลูก อ่อมม้ามใส่ผักรวมพี่น้องหลายอย่างอยู่คือเฮ็ดให้เบิ่งอ่ะล่ะจ้า ยายไม่กินข้าวมา
เขาก็ยัง
มายายมา มา กินข้าวน้ำกัน
แม่แดงไปเก็บ กินข้าวก็ยังกัน ไปกินเนี่ย
ยายมายาย มามากินกันเร็ว
บ่บ่บ่
มา แกงอ่อมม้าม <laughs>
คอยเก็บของขึ้นรถไว้คอยเดี๋ยวน้าแดงเจ้าคอยไปนอนพุ่นนะมันนี่
จ้าป่ะ
ต้นต้นไม้ก็สิให้เจ้าเด้อต้นสองอันสามอันเด้อ
อืม
ก็เอาเลย
แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บบ่ลูก
อร่อยแล้วอย่าบอกใครอะ
อืมอืม เดี๋ยวเข้ามาลูก ต้องบ่คุยอะลูกว่าพากันคุย เขาคำใหญ่เลยพี่น้อง อืม เหตุการณ์บ้านหัวตะแล้ว พากันเหตุการณ์บ้านเฮ็ดอยู่โต๊ะนี่แหละบางหัน <laughs> ไปแล้วพากินข้าวแลงก่อน ถีบจักรยานไปซื้อซื้อข้าวเหนียวมาบางหัน <laughs> ให้พากันถีบจักรยานไปซื้อข้าวเหนียว ยุงกัดขาพวกเราเนาะ
ยังไม่ถนัด
มืดแต่พี่น้องยุงกัดขา กินข้าวมีใหญ่คือปลาแดงเลย อืม อืม คำใหญ่ๆลูก อันนี้บักพริกเหรอ อืม เผ็ดหอม มื้อนี้อ้อมเน้นๆพี่น้อง อืม
กินยาก
อ่อมหม่ำแซ่บๆพี่น้องหอม ยุงออกอาละวาดแล้วพี่น้อง <laughs> พากันกินค่ำกินมืดกินข้าวแลงมื้อนี้กินอยู่ข้างล่างไปกินในเรือนจ้ะ กินอยู่หน้าบ้าน กินผักเป็นเหรอลูกอืมเก่งเก่ง อืมกินผักกัน <laughs> เอากับว่าคลิปนี้เฮาสิลาพี่ลาน้องกันก่อนบ่ลูกเฮาไปกินหลังคลิปเอาเนาะ เนาะ เนาะถึงก็คำใหญ่พังคำใหญ่คำหนึ่งก่อนลูก อืม โซปีโซน้องเฮาตลกมันดามันแซ่บ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
โอเค เอากะว่าหวัดดีจ้าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะมื้อนี้แกงอ่อมม้ามใส่คันไทนาแซ่บๆแซ่บๆล่ะก็มีสาวสองสาวนี่ล่ะค่ะมากินเป็นหมู่ยายแดงค่ะ เอ้า ก็ว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงพาแซ่บเด้อค่ะเด้อมีหยังก็สิเอามาสู่กันกินแซ่บๆหอมๆแบบนี้ล่ะค่ะเอาฮักแพงกันเด้อค่ะพี่น้องเฮาเนาะ จ้ามื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
บาย